สวัสดีครับทุกท่านรับชมเสือพาไป วันนี้ก็มากินมื้อเช้าที่ ร้านประจำร้านเดิมนะเป็นร้าน ที่ไก่ย่างอร่อยที่สุดในสามโลกแล้วนะฮะเท่าที่เคยกินมานะ ฉลองเงินเดือน YouTube ออกนะฮะวันนี้เลยกินหรูนะครับ สี่ไม้นะจัดหนักจัดเต็มกินสี่ไม้นะฮะ ไม้ละสิบบาทนะครับ มีทั้งหัวใจนะครับมีทั้งตรูดนะแล้วก็มีทั้งปีกนะครับ กินกับข้าวเหนียว อีกหนึ่งห่อนะฮะมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มนะฮะเบ็ดเสร็จแล้วห้าสิบบาทนะ เมื่อกี้กินตับไปแล้วอร่อยมาก นะพี่เสือมากินร้านนี้นับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะครับ อืมเห็นไหมครับ สังเกตดูนะจะไม่มี ก็สีแดงเหลือแล้วนะครับเขาจะย่างจนสุก เข้าไปข้างในนะครับ
ไม่เป็นไร
เนี่ยฮะ พวกเครื่องในเวลาย่างนะถ้าจะให้อร่อยต้องแบบนี้เลยนะคือจะต้องแห้งนะครับสนิทนะครับ เราเคยกินบางเจ้าเนาะที่กินเข้าไปแล้วมันจะมีแบบสีแดงๆค้างอยู่ทุกคนนะฮะอย่างนั้นไม่โอเคเนาะ อาจจะทำให้เราปวดท้องได้แต่นี่คือสุก สุกมากนะครับ
มาฝากลูกก็ได้
ต่อไปก็จะเป็น ตรูดไก่นะครับ อืม เห็นไหมฮะ สุก
ใส่ไก่ยกคุย
สุกเข้าไปถึงข้างในนะครับ อือหือข้าวเหนียวร้อนๆ เห็นไหมครับ อืม อือหือ
นี้ไม่มาเลยนะ
แซ่บ
ถามว่าไปไหนคะไม่เอามา
ง้อลืมไป วันนี้สั่งเครื่องดื่มด้วยนะฮะ เป็นครั้งแรกในรอบหกเดือนนะที่สั่งเครื่องดื่มกินนะครับ อันนี้หมายถึงสั่งเองนะฮะ ปกติก็จะมีคนเลี้ยงนะครับแต่ถ้าไม่มีใครเลี้ยงก็จะไม่สั่งนะเพราะเป็นคนที่ เอาตรงๆนะชอบกินน้ำเปล่านะครับที่ถือไม่ชอบกินพวก เครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่นะคือน้อยมากที่จะกินนะครับ หนึ่งอาจจะเป็นเพราะสาเหตุเราไม่กินกาแฟอยู่แล้วเนาะ เมนูที่สั่งวันนี้ก็จะเป็นเมนู นมช็อกโกแลตนะฮะ นมช็อกโกแลต สีก็จะออกประมาณนี้นะครับ ชอบบรรยากาศร้านกาแฟนะครับ ชอบไปถ่ายรีวิว ชอบไปถ่ายคลิป ชอบไปถ่าย TikTok ในร้านกาแฟ แต่ไม่เคยกินกาแฟนะครับ พอเราไม่กินกาแฟแล้วก็ เนะ เหมือนกับตามเพื่อนไปนะครับ เพื่อนเขาจะชอบมาเล่าให้เราฟังนะ เออ มีร้าน เอ่อ อะไรอยู่ตรงนู้นเปิดใหม่นะ มีร้านอยู่ตรงนี้ โอ้ย วิวสวยวิวดี คนไปรีวิวเยอะนะ อะไรเงี้ย พี่เสือก็จะไปด้วยนะ เนาะ พอไปถึงส่วนใหญ่ก็จะไปมองมองในตู้เค้กนะครับ สั่งเค้กมากิน อืม แซ่บหลาย
พอลูกโตแล้วก็เอามาเล่น
เห็นไหม
เล่นกับลูกน้องอะไร
ปีกไก่เขาก็ย่างจนสุกไปถึงเครื่องในเลยนะฮะ เห็นไหมครับ
นิดนึงนิดนึงจะได้เรียนผ่านมาเต็มหรอ
อือหือ ดูดูดู เห็นไหมครับทุกคน ป๊าด
เอาแล้วค่ะ
เห็นไหมครับ
ไม่ใช่
ทุกอนูเนื้อและกระดูกข้างในสุก รวมอาหารและเครื่องดื่มมื้อนี้ก็จัดหนักจัดเต็ม หกสิบเก้า บาท
โอ้ยไม่พูดเลยเนาะหาป้าเฉยเลย
ฉลองเงินเดือน YouTube ออก
นู่นเลยนู่นเลยนู่นนี่น่ะ
อือหือ แซ่บหลาย
ไม่ได้หาป้าหาลุงเนี่ยน่ะแม่เลยล่ะ
อือหือ
ไม่ได้มาที่นี่ก็อ้อมเอาไปซื้อ
ครับ ครับผม
อืมครับ
ครับผม
หาลุงเย็นเลยล่ะ
ร้านนี้ขายดีมาก มีเมนูข้าวเหนียว ไก่ย่างส้มตำ
น้ำกินข้าวยัง กินข้าวยัง กินข้าวหรือยัง
ส้มตำก็สามสิบกับสี่สิบบาท
ไอ้อย่างอะไร
ไก่ย่างทุกอย่างสิบบาทหมดนะครับ
ขนมมาลูก
ขนมป่ะ เดี๋ยวเด้อ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อือหือ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะเขาย่างนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นโครงใช่ไหมฮะ โครงก็สิบบาท โอ้ใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้เป็นหนัง
ครับผม
หนังนี่จะขายดีมากนะทุกคน เห็นเขาบอกว่า หนังจะหมดไวกว่าเพื่อนเลยนะครับ ในแต่ละวันนะหนังหมดก่อนนะครับ ย่างไม่ทันนะ ตอนนี้ที่ตะแกรงที่วางอยู่ก็ไม่มีหนังสักไม้นะครับ ขายดีมากนะครับ อันนี้เราซื้อมาหมักเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับนะทุกคนนะครับ เพราะมันอร่อยจริงๆนะครับ คือกินไก่ร้านนี้ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยนะครับ อร่อยพอดีเป๊ะกลมกล่อมนะครับ แล้วพี่เสือมาซื้อร้านนี้ตั้งแต่วันแรกที่มาจำปาดงเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ หลงนะครับติดใจนะในรสชาติไม่ไปร้านไหนอีกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ขายดิบขายดีนะฮะ โอ้ยเห็นแล้วคิดถึงปีใหม่จังเลย คิดถึงน้องแฮงค์ด้วยนะฮะ ถ้าน้องแฮงค์ได้กินคงจะดีใจมากเลยนะน้องแฮงค์นะครับ อืมตรงนี้ก็จะมีตับนะครับ มีตรูด มีปีกนะฮะ ส่วนอย่างอื่นย่างไม่ทันนะทุกคนนะครับ ขายดิบขายดีนะฮะ ร้านก็ นะฮะ สังเกตง่ายๆเนี่ยครับทุกคนนะ เพิงสีน้ำเงินนะฮะ สังเกตผ้าใบสีน้ำเงินนะฮะ ไม่มีชื่อร้านนะครับ สังเกตเอาว่านี่นะครับ ป้ายไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำนะ หรือว่าอาจจะเป็นสังเกตเนี่ยนะครับร้านนมนะกกขนมหอมนะครับ เมนูเครื่องดื่มทุกอย่างนั้นสิบเก้าบาทนะ นะส่วนเมนูนี่นะครับตำลาวตำไทยตำป่านี่นะครับสามสิบสี่สิบบาทนะครับ
มีน้ำแข็งเอาน้ำแข็ง
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านโปรดนะที่อยากจะแนะนำเนาะนะฮะ วันนี้พี่เสือไม่ได้สั่งส้มตำทานเพราะว่าเวลาตอนเช้านั้นจะไม่ทานของเผ็ดนะจะทานพริกไม่ได้เลยมื้อเช้า ก็จะทานเป็นมื้อเบาเออเป็นของเบาๆนะครับ
ใช่นั่งเลย
อร่อย
นั่งลงนั่งลงอ่ะนะนั่งลง
เครื่องดื่มก็อร่อย อืม นะขออนุญาตกินต่อนะฮะจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมสั่งซื้อ ที พี Coffee ที พี Coffee ที พี Coffee ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับแล้วก็ฝากดูคลิปอื่นๆที่ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านรับชมเสือพาไปสวัสดีครับ